พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี กล่าวว่าเนื่องจากการเมืองตอนนี้เริ่มรุนแรงและจะรุนแรงเพิ่มขึ้นอีก เมื่อยุบสภาก็มีการเลือกตั้ง มีการแบ่งเขตและการต่อสู้กัน แต่ผลกระทบก็คือ คนที่ออกไปต่อสู้ในแต่ละพรรคกลายเป็นคนใกล้ชิดตนทั้งหมด ส่วนการตั้งทีมคนรักปทุมขึ้นมา เพื่อแสดงให้เห็นว่าทุกคนที่เคยอยู่ในทีมคนรักปทุม ทุกคนต่างเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถทำให้พรรคการเมืองจึงพยายามทาบทาม เพราะคิดว่ามีศักยภาพเพียงพอที่มาร่วมทำงานเพื่อพัฒนาปทุมธานีให้เจริญ และนายกอบจ.ปทุมธานียังได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกระแสข่าวสะบั้นกับอดีตนายกทักษิณว่าเรื่องแบบนี้ไม่เคยอยู่ในหัว และเรื่องการเลือกพรรคต่างๆ ผู้สมัครจะลงพรรคใดก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล ซึ่งเป้าหมายของตนคือต้องการให้ปทุมธานีเจริญ ขณะเดียวกันเพราะโครงการเหล่านี้เกินความสามารถของอบจ.ซึ่งมีงบพันกว่าล้าน แต่การแก้ไขปัญหาถนนหนทาง โรคระบาดก็ใช้งบเหล่านี้ แต่ทำโครงการใหญ่ต้องใช้เงินเป็นพันล้าน จึงต้องพยายามให้ผ่านทุกขั้นตอนโดยเฉพาะครม.
ยุบสภาเดี๋ยวก็มีการเลือกตั้งถูกไหมฮะมันวุ่นวายตั้งแต่แบ่งเขตแบ่งอะไรเพราะการต่อสู้มันเยอะ แต่เดินผลกระทบมันก็คืออะไร คนที่ออกไปต่อสู้แต่ละพรรคแต่ละพรรคแต่ละพรรคเนี่ยกลายเป็นคนใกล้ชิดผมหมดเลย นะครับผลคิดคือจะเห็นว่า ท่านอดีตรองนายกผม นะก็ไปสมัครพรรคหนึ่งท่านอดีตที่ปรึกษาก็ไปสมัครพรรคหนึ่งนะครับแล้วน้องรักผมไม่เคยกันอย่างจ่ายุทธอย่างเงี้ยน้องรักผมเลยก็ไปสมัครพรรคหนึ่งนะครับสจในทีมผม3คนคนนึงก็ไปสมัครเพื่อไทยคนนึงก็ไปสมัครภูมิใจไทยอีกคนไปสมัครพลังประชารัฐเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยใกล้ชิดผมมาเลยผมก็คิดในแง่ดี นะครับคิดในแง่ดีว่าเอาไม่เป็นไร เมื่อตอนนี้การแข่งขันก็ต้องว่าไปตามวิถีทาง ผมก็เราคิดถูกแล้วเพราะว่า เราตั้งทีมคนรักปทุมขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วทุกคนทั้งสจที่ปรึกษาหรือท่านรองนายกเนี่ยต่างคนต่างก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ นะครับทำให้พรรคการเมืองเนี่ยพยายามทาบทามเขาไปลงเพราะคิดว่าศักยภาพเขาเพียงพอเราก็ดีใจเราเลือกคนไม่ผิดนะที่มาทำงานกันเพื่อจะพัฒนาปทุมธานีให้เจริญนี่คือเป้าหมายผม นะครับแต่เมื่อออกไปแล้วไปแข่งขันกันแล้วเนี่ยการให้สัมภาษณ์การพูดอะไร การแข่งขันมันสูง นะครับผมก็ไม่คิดว่ามันออกมาในรูปแบบนี้นะครับเพราะนั้นผมก็ตกใจผมไม่เคยสัมภาษณ์เลยไปออกว่าอะไรที่พี่เป้าบอกว่าอาจารย์เป้าบอกมันสะบั้นกันอย่างเงี้ยสะบั้นทักษิณซึ่งมันไม่เคยอยู่ในหัวเลย นะฮะคนอย่างผมอ่ะจะไปสะบั้นจะไป จะไปอะไรอ่ะไม่รักพี่สินนี่มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
นะฮะไอ้ความผูกพันกับพี่สินเนี่ยมันเหมือนกับมันจบเลยล้ำหลวดจบสัมพันธ์มาด้วยกันอ่ะ
ค่ะ
รุ่นพี่รุ่นน้องกันนะครับตามกันมาแล้วก็รับราชการก็ผูกพันกันมานานนะเพราะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้มันเรื่องเล็กผมพูดได้เลย
ค่ะ
นะฮะเรื่องเล็กเรื่องอะไรนะผู้สมัครคนนั้นลงคนนี้ไม่ลงมันไม่ได้ มันก็เป็นสิทธิของพรรคเขาเมื่อเขาไม่เลือกก็ไม่เลือกเมื่อเขาไม่เลือกปุ๊บ ก็มีสิทธิ์ ที่เขาจะไปพรรคอื่นมันก็เป็นธรรมดาไม่ใช่เฉพาะในปทุมธานี
ค่ะ
แต่ในกลุ่มนี้กลายเป็นคนใกล้ชิดผมทั้งหมด นะครับ พอไปแข่งขัน นะผมรู้ว่าก็มีการไปฟ้องเอ้ยผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ไปนู่นไปนี่ไปขึ้นเวทีพรรคภูมิใจไทยนะครับผมก็รู้ว่ามาจากใคร นะฮะ นะที่ไปฟ้องท่านทักษิณไปฟ้องคนโน้นคนนี้ว่าเอ้ยผมไปขึ้นเวทีภูมิใจไทยแต่ เขาพูดไม่หมดไง
ค่ะ
นะเขาควรพูดให้หมดสิครับ คุณถ้าเป็นลูกผู้ชายจริงอ่ะคุณจะไปฟ้องว่าเอ้ยผมขึ้นเวทีภูมิใจไทยเนี่ยคุณพูดให้หมดสิครับไปงานอะไร
ค่ะ
นะฮะคุณเป็นสสนะฮะแล้วคุณทำไมพูดไม่หมด นะแต่พอคุณมีคู่แข่งขึ้นมาคุณเริ่มหวั่นไหวแล้วคุณก็มาใส่ความกันนี้มันไม่ใช่ใครที่มาในปทุมธานีหน้าที่ผมไปรับทุกคนนะอย่างท่านพลเอกประวิตรมาผมก็ไปรับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะเขาไปตรวจน้ำท่วม
ค่ะ
ท่านพลเอกอนุพงศ์มาตรวจผมก็ไปรับ
ค่ะ
นะท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิมา
ค่ะ
เอาผมก็ไปรับ
ค่ะ
นะของภูมิใจไทยให้ของพลังประชารัฐ
ค่ะ
ถูกไหมฮะท่านอนุทิน มาตรวจเกี่ยวแล้วผมก็ไปรับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ท่านอุ๊งอิ๊งมาเดินหาเสียงผมก็เอาช่อดอกไม้ไปให้
ค่ะ
นะฮะ
ไปทุกพรรค
เอาเพราะนั้นท่านเสรี
ค่ะ
มาหาเสียงในปทุมผมก็เอาดอกไม้ไปให้
ค่ะ
คือมันหน้าที่เราอะ
หน้าที่ของนายกอบจ
แต่ผมว่า ใครก็ตามที่ขึ้นไปเป็นรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ต้องประสานแต่ไม่ได้มีการรับปากรับคำว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี
ค่ะ
ที่ไปพูดกันเองว่าเอ้ยต้องมีรัฐมนตรีถ้าได้มากผมต้องเป็นรัฐมนตรีไม่ใช่เลยจำไว้เลยอาจารย์ว่าถ้าเห็นผมเป็นรัฐมนตรีนะพี่น้องเสื้อแดงมาประจานผมได้เลย ผมไม่เคยที่จะลบหลู่พี่สินแม้แต่นิดเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาผมพูดจริงๆนะฮะแล้วก็ผมยังเคารพรักพี่เขาเหมือนเดิม
ค่ะ
นะฮะไอ้อย่างอื่นเนี่ยอย่างคำพูดของนักเรียนในร้อยตำรวจเราเนี่ย
ค่ะ
นะไอ้ยศถาบรรดาศักดิ์มันตามกันทัน แต่การเป็นรุ่นเนี่ยมันตามกันไม่ทันไอ้รุ่นน้องก็คือรุ่นน้อง รุ่นพี่ก็คือรุ่นพี่ตลอดไปเพราะนั้นมันไม่มีทางเลยคุณไม่รู้จริงคุณมาจับต้นชนปลายแล้วคุณก็ไปเขียนคุณเป็นนักข่าวคุณเป็นสื่อมวลชนเป็นกระจกเงาที่สะท้อนความจริงแต่นี่คุณไม่สะท้อนความจริงแต่สะท้อนตามแต่ความมโนคิดของคุณผมว่าอย่างนี้มึงใช้ไม่ได้เป็นนักข่าว
ค่ะ
นะเพราะนั้นผมให้รวบรวมเอกสารทั้งหมดที่ว่าสะบั้นกับทักษิณเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวฟ้องได้เข้าข่ายผมฟ้องแน่นอน